สวัสดีครับ ผมชื่อนายยุทธการแสนเสนาครับ เลขที่ 18 รหัสนักศึกษา 553040094-2 ครับ วันนี้จะมา พูดเรื่องอนาคตอีก 5 ปีข้างหน้าครับ ใน รายวิชา Work Preparation ครับ ครับสำหรับ อนาคตใน 5 ปีข้างหน้านะครับ ก็ ผมจะอายุ 27 ปีครับผม ก็จะมีประสบการณ์ทำงานทั้งหมด 5 ปีครับ ซึ่งการทำงานที่ผมคิดไว้นะครับ ผมอยากอยู่ในสายงานR&D ครับหรือว่า Research and Development ครับ เพราะว่า ในขณะที่ผมกำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัย ผมชอบวิชาที่เกี่ยวกับการออกแบบครับ การออกแบบการดีไซน์ที่ มีสิ่งใหม่ๆ เข้ามาท้าทายความรู้ความสามารถของผมครับ ซึ่ง R&D เนี่ยผมคิดว่า ผมน่าจะเหมาะกับสายงานนี้เพราะว่า ผมชอบที่จะแก้ปัญหา ที่เข้ามา โดยจะมี prototype ก็คือมีต้นแบบก่อน แล้วก็ เอา prototype นั้นมาแก้ไขแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นครับ ซึ่ง R&D เนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงว่า มีความปลอดภัย แล้วก็ มีความถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ถูกใจผู้ใช้ครับผม แล้วก็ สำหรับ การทำงานนี้ ใน 5 ปีข้างหน้า ผมคิดว่าผมอยากจะเติบโตในสายงานเป็น ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเป็น อยู่ในตำแหน่งของหัวหน้าแผนกก่อนใน 5 ปีข้างหน้าครับผม เพราะว่าการขึ้นมาเป็นหัวหน้าเนี่ย ผมคิดว่าจะสามารถ ทำงานตามที่ผมคิดไว้ ได้ ดีขึ้น ครับผม แล้วก็ บวกกับทีมเวิร์ก ที่เป็น พนักงาน ใต้บังคับบัญชา ครับผม ช่วยกันทำงาน ให้ลุล่วงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับผม การงาน ต่อมาก็จะเป็น เรื่อง ครอบครัวนะครับ ครอบครัวนี่ ขาดไม่ได้ก็คือครอบครัว เพราะว่าครอบครัวทำให้ผมเป็นผมอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ ผมอยากให้ครอบครัวของผมมีความสุข ครับผม แล้วก็มีเวลา ให้กับครอบครัว เพียงพอที่จะทำให้เขามีความสุขครับผม แล้วก็ตัวผมมีความสุข ซึ่งก็ สิ่งที่จำเป็นก็คืออยาก มีรถยนต์ เอาไว้ใช้เวลาการทำงานเนี่ยมันจะได้ไป ต่างที่ต่างถิ่นต่างบริษัท แบบไกลๆครับผม ก็อยากมีไว้ เพื่อความสะดวกในการ เดินทางแล้วก็การ ขนของที่เรา จะเอาไปด้วยเป็นเอกสารงานหรือว่า เป็นอุปกรณ์ในการทำงานครับผม แล้วก็เอาไว้ รับส่ง คนในครอบครัวครับเพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็อยากจะมี บ้านครับผมเพื่อ เป็น บ้านนี่ก็ เป็นแหล่งเป็นสถานที่ที่มีความอบอุ่นครับผม ผมชอบที่จะอยู่กับครอบครัวที่บ้านเพราะว่าได้ใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อ สานสัมพันธ์ภายในครอบครัวแล้วก็ เป็น มีความสุข ครับผม แล้วก็ สำหรับ ฐานะนะครับ ฐานะผมก็คิดว่า เรา ไม่จำเป็นต้องมีฐานะที่ รวยมากแต่ไม่มีความสุขผมอยาก มีฐานะที่ พออยู่พอกินแล้วก็มีความสุขครับผมมีเวลาให้กับครอบครัว แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ สักอย่างหนึ่งนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็กำลังนึกไว้ว่า อยากทำเกี่ยวกับ R&D เป็นบริษัท R&D รับออกแบบ หรือว่าทำผลิตภัณฑ์ให้กับ ผู้คนที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่อยากจะ ตั้งบริษัทเป็นของตัวเองครับผม ก็ นี่แหละครับคืออนาคตใน5ปีข้างหน้าของผมขอบคุณครับ